เห็นไหม มันเกิดจากความสมบูรณ์มากพอสมบูรณ์มากต้นนี้เจ็ดเดือนนะครับพอสมบูรณ์มากปุ๊บเรารู้เลยว่ามันจะน็อกแล้วน็อกในที่นี้ก็คือว่า มันจะหากินอาหารมากขึ้นมันก็จะสร้างโครงของรากดูฮะความสมบูรณ์ดูกระโดง นะเห็นไหมกระโดงเนี่ยกระโดงสมบูรณ์ อ่ะการออกอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับนะฮะอันนี้ที่เรามาทุบเพราะอะไรหลักและเหตุผลคุณดูได้เลยนะดูมาเรื่อยๆฮะอันนี้จะเห็นว่าอันนี้ต้นนี้จะไม่มีโรคเลยนะครับนะมาเรื่อยๆเลยครับนะดูดูนะความสมบูรณ์ดูก็แล้วกันเหตุผลที่เรามาลงดินนะดูดูลูกนะฮะตามกิ่งตามก้านอย่างที่เห็นเห็นไหมออกช่อปลายกิ่งดูนู่นก็แล้วกันง่ายๆเราจะมีทั่วหมด เห็นไหมฮะ กองกระดินเลยฮะลูกนะอันนี้หลักและเหตุผลเนี่ยดูฮะมันก็จะออกมาเรื่อยเนี่ยฮะถ้ามะนาวทั่วไปจะออกแค่ปลายยอดเห็นไหมอันนี้เราออกกลางกิ่งกลางก้านให้เห็นเลยเห็นไหม เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะเราจะทุบลงรองเลยครับ ครับจะเห็นได้จากระบบรากแล้วนะฮะวัสดุที่ไม่ใช้ดินนะเห็นไหม ของเราวัสดุที่ไม่ใช้ดินจะเห็นด้วยระบบรากฮะรากมันจะมากขึ้นมากขึ้นแล้วรากเนี่ยพอมากขึ้นปุ๊บมันจะมีแต่รากเขาถามว่าปลูกในท่อผมบอกแล้วเป็นเรื่องระบบการหนีน้ำแล้วตอนนี้ช่วงระหว่างตอนนี้เห็นไหมมะนาวมันเจริญไวนะเราต้องรีบกระเทาะออกให้ไวที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวรากไปล็อกกันแล้วมันจะแน่นพอแน่นแล้วคราวนี้รากไม่ออกหากินแล้วฮะดูได้เลยฮะอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเห็นไหมเนี่ยกิ่งก้านสาขาเรา ด่วนนะฮะอันนี้มะนาวเจ็ดเดือนต้องรีบนะฮะครับ
โอเคครับ